หญ้าที่พวกเราเห็นก็คือหญ้าอะไรนะ แพงโกล่าลูกเออหญ้าแพงโกล่าเนี่ยมันมีลักษณะที่มันพิเศษของมันอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นหญ้าที่มีขนาดลำต้นเล็ก นะครับใบมันมาก เหมาะในการทำหญ้าแห้งเพราะอะไรต้นเล็กแห้งเร็วใช่ไหม ใบมากแล้วก็ใบมันหลุดร่วงยากนั้นคุณสมบัติพิเศษของแพงโกล่าที่ดีนะที่สำคัญก็คือมันสามารถปลูกได้ทั้งที่ดอนแล้วก็ในที่น้ำได้ ก็คือที่สอนทำกับทำนาหญ้าที่บอกพวกเราไป นะครับ ข้อเสียของมัน มันก็มีมันมีทั้งดีทั้งเสียแพงโกล่าเนี่ยก็คือเป็นหญ้าประเภทคล้ายๆกับอะไรนะ แก่ง่ายตายยาก แก่เร็วอะไรแก่เร็ว ถ้าแก่เร็วแล้วคุณภาพมันเป็นครับลดลงเร็วก็คือส่วนที่เป็นโปรตีน นะครับส่วนที่เป็น fruit protein เพราะพอมันแก่แล้ว fruit protein จะลดลง งั้นอายุการตัดที่ผมบอกพวกเราไปเท่าไหร่นะ กี่วัน สี่สิบวันหรือสี่สิบห้าวันตัดครั้งถ้าเป็นแบบนั้นเราจะได้โปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับ หญ้าตัวนี้มีความต้องการมากเกษตรต้องการเกษตรกรต้องการมากเพราะอะไรครับ เอ่อเพราะว่าพวกเลี้ยงม้าเอ่ยพวกเลี้ยงวัวนมเอ่ยก็คือหรือเลี้ยงวัวขุนเอ่ยเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเอ่ยต้องการต้องการหญ้าตัวนี้นั้นในการปลูกนะครับในวันนี้ก็คือพวกเราอยู่ที่ดอนนะครับใช้วิธีการสองวิธีก็คือใช้วิธีการปักดำนะครับในวิธีการปักดำที่บอกนักศึกษาแล้วว่าใช้จุ่มหญ้ามาจับหญ้ามาจุ่มลงนะครับแล้วก็ใช้รวบนะครับใช้รวบก็คือเสร็จแล้วก็ปักเป็นแถวนะครับปักเป็นแถว ใช้เหยียบหน่อยหนึ่งระยะปลูกก็คือกี่เซนนะ ระยะวางต้นกี่เซนนะ ระยะวางต้น สามสิบเมตรแป๊บเดียวลืมแล้ว ระยะระหว่างแถวเท่าไหร่นะ ระหว่างแถวระหว่างแถวถ้าต้นพันธุ์เราน้อยห้าสิบรวบไปเลยไม่เป็นปัญหามานี้สามสิบมานี้ประมาณราวห้าสิบอย่างเงี้ยอืม แบบเนี้ย เสร็จ นะครับ อ่ะใครมีข้อสงสัยมาก ไม่มี บรรลุโสดาบันเร็ว สัตวศาสตร์ เยี่ยม อันต่อไปก็เดี๋ยวเราต้องการกระจายหญ้าให้มันแผ่ออกสั้นๆเนาะอันเนาะ แล้วก็กระจายส่วนหนึ่งเราก็ใช้ปักดำไปด้วยเดี๋ยวโรเตเตอร์ตีไปด้วย ตัวนี้เป็นเป็นอะไรครับเป็นเป็นต้องการให้เราได้รู้พื้นฐานที่ผมบอกว่าถ้าใช้โรเตอร์ก็คือใช้แบบคนรวย ใช้แบบคนขี้เกียจแล้วก็ใช้แบบคนคิดเป็น คนคิดเป็นก็คือทำเร็ว ประหยัดเวลา นะครับมีรถเอง อะไรต่างๆเองถ้ามีรถเองมีรถไถเองอะไรต่างๆเองได้หมดนะครับ โอเคอ่ะกระจาย ไม่ต้องกลัวเปื้อน
สลัดสลัดทิ้งเหมือนสลัดผู้ชายไอ้คิม โอ้เอาจริงเลยสลัดใจแล้วนะ อาจารย์ตั้งหัวเราะดังมากเลยอ่ะ แสดงว่าหญ้านี้มันมีความทนทานมากเลยนี่
เดี๋ยวเสร็จตัวนี้ไปปลูกเนเปีย
อาจารย์ครับเวลาที่หลังจากที่ ตรงนี้มันมันขึ้นแล้วนานแค่ไหนครับถึงถึงจะได้เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต้นเปลี่ยนพันธุ์มันหรือว่าใช้เวลานาน
อ๋อ ถ้าจัดการให้เป็น เราตัดเนี่ย สี่สิบวันครั้งหรือสี่สิบห้าวันครั้ง
สี่สิบวันต่อการตัดหนึ่งครั้งครับ
ใช่แล้วก็ใส่ปุ๋ย เอ่อยูเรียสักสิบกิโลต่อไร่ ถ้าจัดการให้ถูกวิธีจะใช้ประโยชน์ได้อย่างอย่างต่ำๆสักห้าปี
ห้าปีครับห้าปีถึงจะได้เปลี่ยน
ห้าปี ฮะใช่
โอ้ครับนานมากครับห้าปี
ห้าประมาณเราห้าปี
สี่สิบวันตัดต่อหนึ่งครั้ง
เออสี่สิบวันประมาณตัดครั้งหนึ่ง
ครับ
สี่สิบวันสี่สิบห้าวันตัดครั้งหนึ่ง
ไอ้ไม่บอกผมก่อนล่วงหน้าล่ะ เห็นยังกันเมื่อกี้นี่
ฟังเลยรุ่นเอหงอ่ะจำได้บ่
ฮะ
ผู้ใดลบ
เอาเห็นยังกันเมื่อกี้นี่ กำยังนะกำยังเพื่อเว่ายังขอวิดีโอเมื่อกี้นี่ฮะ
ทดสอบความเป็นชายค่ะ มันต้องเซ็นเซอร์
ว่าได้ว่าได้เซ็นเซอร์
กำ น้องผู้หญิง
หญ้าสตา เนี่ย หญ้าสตาจะโตเร็วนะ
งำ
มัน มันเป็นวัชพืชอย่างหนึ่ง นะงั้น ถ้ามันขึ้นมาทำยังไงถ้าเกิดว่าหญ้าเราสู้ไม่ได้ก็ต้องต้องต้องเอามันออกจากจากแปลงบ้างเห็นไหมลูกเนี่ย ที่มันฝังอย่างเนี้ยเห็นมา
แป๊บเดียวเลยเขียวเลย
ใช่สังเกตเห็นไหม รากแป๊บโผล่แล้ว
เกิดแล้ว
อืมไอตัวเนี้ย หญ้าสตามันมีข้อดีก็คือเหมาะสำหรับคนอกหัก ลวกก็หลายหลายเส้น
ไปยังส่งเสียงดังขนาดนั้น
มันมีต้นมะม่วงอยู่ด้วยผูกคอตายได้ มันเหนียว
ยาวมากตาย
<laughs>
แรงมาก
อันนี้เป็นการ เป็นการปลูกหญ้าให้ถูกหลักนะครับ
แรงแรงมาก
เอาถูกหลักไหมล่ะ
แม่นี่ดีนะคือหลัก
สี่แยกสาม
โมเมนข้างหน้ามีกากบาท กากบาท
ไปละ
จานครับผมกินคำใหญ่ดิ
โอ้บ่แบ่งหมู่เลยแหมเอา ดูครับ ซื้อมาแค่นี้นะครับ ถุงเดียวนะครับ แต่แต่ดูเพื่อนนะครับ ประมาณสามสิบครับ เอาเป็นอย่างมากครับ สัมภาษณ์นะครับ ฮะ
เบิ่งหมาเตือนกันเด้อ
โอ้โห ไม่เซ็นเซอร์เลยครับ <laughs> ไม่เซ็นเซอร์เลยครับ
ช่วงนี้เขากำลังเห็นเอาผักมาปิ้นหนาครับ
อ๋อเหรอ ยี่ห้อยังนี่ลอรีเอะหรือไอ
แม่นไปเลยไม่ตายเด้ ฆ่าพ่อตายนะแม่
เดี๋ยวมีปีกครับ
น่าน
มาได้กินข้าว
พ่อย่านกินพ่อย่านกินแล้วยันปากแตก
มาเบิ่งแน่บ่อยากปากแตก
ตรงนี้เหมือนน้ำรอบด้วยว่าเนี่ยแม่น